ส่งแล้วใช่ไหม
ให้มากันยัง
เอาบ้านแผลอยู่
เริ่มแล้วใช่ปะ
เอาแล้วเหรอ ก็ยังดีตาอยู่เลย ดับโบสีเขียวใครอ่ะ
ผมผม
เขียว
ผมไม่เกี่ยว
เขียว
สเกล
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเป็นไง
เห็นเจ๊เลย
โจมึงสเกลอยู่ข้างสอนอใช่ปะ โอเค
เราจะตั้งแต่เริ่มออกหน้าสอนอเลยเนาะ
เขาบอกให้เลย
ไม่ได้
เลยต้องเลยสะพานโรงพยาบาล
ออกเมืองมันนิดเดียวอ่ะ ใช่
เขาไม่ได้ไปทางนั้นเข้าใจไหม
ทางนั้นก็ต้องให้มันออกจากสอนอ
เขาก็เขาเขาโฮเขาโฮบนสอนอก็เสียเปรียบดิ
ไม่ไม่ก็หมายถึงว่าออกมาแล้วก็เอาได้เลยอ่ะเข้าใจปะแต่ว่าเราไม่เอาตรงหน้าสอนอไงฮอด้วยนะเขาเบิกฮอละ
เสียงวอลแล้ว
น่าจะไม่ทันละความแผล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีสิบแปดน่าจะพออยู่
แม่ออกมาแล้วเหรอแม่ ตำตำรวจเป็นมืออาชีพป่ะแม่
ส่งซิกอันเนี่ย
ส่งซิกว่าเฮอะแล้ว
ใช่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  พี่หลังสอนอมีคนดูป่ะ เออหน้าสอนอก็ไม่มี
ที่คุณเอารถตู้มาส่งฉันเลยเหรอ
รถตู้ว่ะ
ออกแล้วออกแล้วรถตู้สีขาวกำลังจะออกกำลังจะออกกำลังจะออกยัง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 
เลี้ยวไปฝั่งไหนบอกด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับโอเค จะได้ไปดักถูก
ตู้สีขาว มีหวออยู่บนหัว
รถตู้มันไม่ไม่ไม่การกระสุนใช่ไหมรถตู้คันนั้นอะ
ไม่รู้ว่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นเลยชิบหายแล้ว น่าจะกัน
มาแล้ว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 สีดำรถมีรถสีดำด้วยนะรถสีดำด้วยรถตู้สีดำด้วย จะออกหน้าสอนอหน้าสอนอ
อยู่กันไหมอยู่กันไหมมีใครอยู่ไหมน่ะ
หน้าสอนอออกแล้ว
ไหน
ป้าอยู่เปล่า
ไหน
ออกแล้วเดี๋ยวกูดูให้ไปทางเจ๊ส้มไปทางเจ๊ส้ม
โอเคโอเคน่าจะทางทางหลักแหละดูทรง
เจ๊ส้มหนึ่งสองสามสามคันนะตำรวจสามคันนะตำรวจแค่สาม
แล้วเห็นแล้ว
ต้องถึงตรงไหนถึงจะถึงจะเล่นได้
เนี่ยเนี่ยสะพานสะพาน
ไปสเกลไป
เห็นแล้ว
เอ้า กำลังผ่านกำลังผ่านกระดาษเก่า
ไปกระดาษเก่า
เก่า
ไปขึ้นสะพานข้างบนขึ้นสะพานข้างบน ตัดแต่คันหลังสุดก่อนก็ได้นะถ้ามันจะเล่นโคบอ่ะ
สามคันเองว่ะทำไม
โรงพยาบาลนะโรงพยาบาล
มันมีน้อยจังวะ
มันมีสเกลเออมันมีสเกลรอบนอก
ก่อนนะอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัด
สอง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 
มีแค่สามคันเองเหรอมัน
มันขนคนอยู่ในรถอ่ะ
ให้มันไปถึงบ้านแดงให้มันไปถึงบ้านแดงเราก็ตัด
สองสองสองมันออกขวานะมันออกขวาไม่เข้าไม่ขึ้นบ้านแดงนะ
ไออีโวขาวของนี่นะก็มีแค่สามคันนะ
จะตัดก็ตัดได้เลยจะตัดก็ตัดได้เลย
ตัดตัดเอวีดีกว่าถ้าจะตัดอ่ะ
เฮ้ยเรามาช่วย
วีดีกว่า
ต้องตัดคันหน้าด้วย
หายรถหายปะรถตู้อะ
รถตู้หายรถตู้วับ
รถตู้หาย
รถตู้ตกโลก
เล่นก่อนเล่นก่อน
อยู่คันรถตู้เจ๊ดูรถตู้ขาว
ตู้ตกโลก
รถรถรถยูวีใช่ปะกัดโฟกัสหนึ่งคันโฟกัสไม่หนึ่งคัน
รถตู้ขาวอยู่ไหน
ตัดตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อนเอ
วีคว่ำ
ตัดตัด
อีวีคว่ำ
ตัดอีวี
ลงลงลง
ยิงคนหนึ่งยิงคนหนึ่งยิงคนหนึ่งยิงก่อนยิงก่อนคนหนึ่งเดี๋ยวยิงให้ยิงก่อนคนหนึ่ง
ตัดเอวีอย่าอย่าลงไปอย่างนั้นตัดเอวี
สองสองสองเฮ้ยไปลงไปลงรถรถสีดำลงรถสีดำลงรถคันสีดำลงสี่คนสี่คนสี่คน ลงผมลง
สอง
เจ็บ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 
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง หน้า
ใครระวังทุ่งหญ้า ไอ้ก๊อต
กูได้แล้วกูได้แล้ว
อันหนึ่งตายหนึ่ง
แตกแตก
แตกรถชนไอ้เหี้ย
แตกเหล็กคนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการ
หลังข้างหลังข้างหลังข้างหลังเหงาซอง
ได้กูได้
ตำรวจกำลังเข้าหลังพวกมึงคนนึง
แตกแตกแตก
แตกแตกแตกสอง
แตก
แตงหมดแตงหมดไหนไหนหา
หลังเข้า
อยู่ด้านหลังตำรวจเขาหลังตำรวจเขาหลังชุดนึง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปเดี๋ยวอ้อมไป
คนที่แตกผมต้องไปอุ้มไหมนะพี่คนที่แตกผมต้องไปอุ้มป่ะ
มามามาเคลียร์ก่อนมาเคลียร์ก่อน
ไหนใครแตก
ด้านหลังจะแตกแล้ว
แตกแตก
แตกแตกแตก
ไปแล้ว
หมดปะ
รับเจ๊คนหนึ่งรับเจ๊คนหนึ่ง
เอา กูอุ้มเอเดนมาได้นะ
ไปไป
โอเคโอเค
มีใครแตกอีกปะ
น่าจะหมดแล้วไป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 เคลียร์เคลียร์ออกออกจากพื้นที่ได้แล้วได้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 
เดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้เอารถเก็บ นั่นรถเราวะสีขาวอะ
ไอ้เพื่อนเพื่อนแตกคนนึงเพื่อนเราแตกคนนึงเฮ้ยไอเดนแตก
กูมาแล้ว
อยู่อยู่ตรงตำรวจสองคน
ลงไปขับ
กูมาแล้ว
นานาแตกอุ้มมาแล้ว
อยู่ใกล้ตำรวจอะ
ครบป่ะรถครบป่ะรถครบป่ะจะได้ออก
เอารถออกแล้ว
ครบนะครบนะออกเลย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 
ผมปั๊มไหม
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
เออ
ปั๊มตรงไหน
ตำรวจตกโลก
เขาเล่นใหม่ป่ะเจ๊บอกเขาเล่นใหม่
เทคของใหม่นะ
มันเขายังไปไม่ถึงจุดที่เขาไปรอกันเลย